สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยของหัวใจ เคยมีคำกล่าวว่า เลือดข้นกว่าน้ำ แต่ทำไมบางครั้ง เลือดนั้นกลับเป็นพิษที่กัดกินหัวใจเราจนพังยับเยิน เรามักถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ครอบครัวคือที่ที่อบอุ่นที่สุด พ่อแม่ พี่น้องคือคนที่รักเราที่สุด แต่สำหรับหลายคนความจริงกลับตรงกันข้าม บ้านกลายเป็นสนามรบ คำพูดของคนในครอบครัวกลายเป็นมีดกรีดใจ และความรักกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามให้เราจมอยู่กับความทุกข์ วันนี้เราจะมาเปิดอกคุยกันในเรื่องที่สังคมไทยไม่ค่อยกล้าแตะ นั่นคือเรื่องครอบครัวที่เป็นพิษ และความเชื่อที่ว่าเราต้องทนเพราะเป็นกรรมเก่า วันนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบคำตอบว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราโง่เขลาและทนทุกข์ แต่สอนให้เราใช้ปัญญาพาตัวเองออกจากกองไฟครับ ก่อนจะไปถึงวิธีแก้ เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อนว่า บ้านเรากำลังป่วย การกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติครับ แต่ครอบครัวที่เป็นพิษนั้นต่างออกไป มันคือรูปแบบความสัมพันธ์ที่ทำลายความเคารพในตัวเองของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นการด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรง การควบคุมบงการชีวิตทุกฝีก้าว การใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือรีดไถ หรือแม้แต่การทำร้ายจิตใจและร่างกาย หากคุณอยู่ใกล้พวกเขาแล้วรู้สึกเหนื่อย หมดพลัง หวาดระแวง และรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า นั่นไม่ใช่ความรักครับ นั่นคือพิษ และพิษนี้หากปล่อยไว้นาน มันจะซึมลึกจนทำลายชีวิตทั้งชีวิตของคุณได้ สิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าเดินออกมาจากครอบครัวที่เป็นพิษ คือกำแพงความเชื่อสองด่าน ด่านแรกคือความกตัญญู เรากลัวว่าถ้าเราปฏิเสธพ่อแม่ หรือถอยห่างจากพี่น้อง เราจะเป็นคนเลว เป็นคนเนรคุณ ด่านที่สองคือเรื่องเวรกรรม เรามักได้ยินคนบอกว่า ทนทนไปเถอะ มันเป็นกรรมเก่าของเราที่ต้องมาเจอพ่อแม่แบบนี้ ใช้กรรมให้หมดไปในชาตินี้ ความเชื่อเหล่านี้เปรียบเสมือนกรงขังที่มองไม่เห็นครับ มันทำให้เรายอมจำนนและก้มหน้ารับชะตากรรม ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เรายอมจำนนต่อความชั่วร้าย แม้ว่าสิ่งนั้นจะมาจากคนในครอบครัวก็ตาม เรามาดูหลักธรรมที่แท้จริงกันครับ ในบทสวดมงคลสูตร ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จของชีวิตที่ดี พระพุทธเจ้าตรัสถึงมงคลข้อแรกข้อที่หนึ่งเลยนะครับสำคัญที่สุด คืออเสวนาจะพาลานัง แปลว่า การไม่คบคนพาล พระองค์ไม่ได้วงเล็บไว้นะครับ ว่ายกเว้นคนพาลคนนั้นเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องคำว่าคนพาลในทางพุทธศาสนา หมายถึงคนที่ชักนำไปในทางต่ำ คนที่ไม่มีเหตุผล คนที่เบียดเบียนผู้อื่น หากสมาชิกในครอบครัวมีพฤติกรรมที่เป็นพาล การเอาตัวเข้าไปคลุกคลีย่อมนำความเดือดร้อนมาให้
ดังนั้นการถอยห่างจากคนพาลจึงเป็นมงคล หรือความดีงาม ไม่ใช่บาปกรรมอย่างที่เข้าใจผิดๆ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องทิศหกซึ่งพูดถึงหน้าที่ของบุตรที่มีต่อบิดามารดา และหน้าที่ของบิดามารดาที่มีต่อบุตร ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบสองทางครับ พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูและห้ามลูกทำชั่ว ลูกมีหน้าที่เลี้ยงดูตอบแทน แต่การตอบแทนพระคุณไม่ได้หมายถึงการยอมให้ท่านทำร้ายเรา หรือยอมให้ท่านทำผิดศีลธรรม การที่พ่อแม่รังแกเรา ขูดรีดเรา หรือทำร้ายจิตใจเรา นั่นคือท่านกำลังทำอกุศลกรรม หากเรายอมทนให้ท่านทำร้ายไปเรื่อยๆ เท่ากับเรากำลังส่งเสริมให้พ่อแม่ทำบาปเพิ่มขึ้นทุกวัน นี่ไม่ใช่ความกตัญญูครับ แต่เป็นความหลงผิดที่ทำร้ายทั้งตัวเราและตัวท่าน ลองย้อนดูพุทธประวัติสิครับ เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินใจหนีออกจากพระราชวัง ละทิ้งพระบิดา พระนางพิมพา และพระราหุล ถามว่าตอนนั้นท่านถูกมองว่าอกตัญญูไหม ในสายตาชาวโลกอาจจะใช่ แต่ในทางธรรม ท่านต้องสละความผูกพันที่คับแคบ เพื่อไปแสวงหาทางออกที่ยิ่งใหญ่กว่า ท่านไม่ได้หนีเพราะเกลียดนะครับ ท่านหนีเพราะรู้ว่าการอยู่ที่เดิมไม่สามารถแก้ทุกข์ได้ เรื่องนี้สอนเราว่า บางครั้งเราต้องกล้าก้าวออกมาจากจุดที่คุ้นเคย เพื่อไปรักษาใจ เพื่อไปสร้างปัญญา และเมื่อเราแข็งแรงดีแล้ว เราจึงค่อยกลับมาโปรด หรือกลับมาดูแลพวกเขาในรูปแบบที่ถูกต้อง ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ
กลับมาที่เรื่องกรรมครับ คำว่ากรรม แปลว่าการกระทำ พระพุทธเจ้าสอนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมายถึงเราทำอะไร เราก็ได้อย่างนั้น แต่ท่านไม่ได้สอนให้ยอมจำนนต่อกรรมเก่าครับ การที่เราเกิดมาเจอครอบครัวแย่ๆ อาจเป็นผลจากกรรมเก่าจริง แต่การที่เราเลือกจะทนทุกข์ต่อไป หรือเดินออกมาหาชีวิตใหม่ นั่นคือกรรมใหม่ที่เราทำในปัจจุบันครับ เรามีอำนาจในการเลือกเส้นทางชีวิตเดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ อย่าปล่อยให้คำว่ากรรมเก่ามาล่ามโซ่ขาคุณไว้ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญความเพียรพยายามในการพ้นทุกข์ ไม่ใช่การจมทุกข์ครับ หลายคนบอกว่าเราต้องมีเมตตาต่อพ่อแม่พี่น้อง ใช่ครับ แต่เมตตาในพุทธศาสนาต้องมาคู่กับปัญญาเสมอ เมตตาที่ขาดปัญญาคือความอ่อนแอครับ เช่น ถ้าพี่ชายติดยาแล้วมาขอเงินเรา เราให้เพราะสงสารหรือเพราะกลัว นี่คือเมตตาแบบโง่เขลา เป็นการทำร้ายพี่ชายทางอ้อม แต่ถ้าเรามีปัญญาเราจะรู้ว่าการให้เงินไม่ใช่ทางออก เราต้องใจแข็ง ไม่ให้เงินแล้วพาเขาไปบำบัด หรือถ้าเขาอาละวาด เราต้องแจ้งตำรวจ หรือพาตัวเองหนีออกมา นี่คือเมตตาแบบมีปัญญา คือรักตัวเองและรักเขาในทางที่ถูก ไม่ใช่ตามใจกิเลสครับ เมื่อเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยแย่ๆของคนในบ้านได้ เครื่องมือสำคัญที่พระพุทธเจ้าให้ไว้คือ อุเบกขา หรือการวางเฉยครับ อุเบกขาไม่ได้แปลว่าแล้งน้ำใจ แต่แปลว่าการวางใจเป็นกลาง รู้ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่ว เราช่วยเท่าที่ช่วยได้ ถ้าช่วยไม่ได้หรือช่วยแล้วเราเดือดร้อน เราต้องวางครับ ต้องถอยออกมาดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ไม่เอาอารมณ์ของเขามาเผาใจเรา การฝึกอุเบกขาคือกรอกป้องกันใจที่ดีที่สุดเมื่อต้องรับมือกับคนที่เป็นพิษครับ การเดินหนีไม่ได้หมายความว่าต้องตัดขาดเลิกนับถือพ่อแม่เสมอไป แต่หมายถึงการจัดระยะห่างหรือสร้างรั้วทางใจครับ เราต้องขีดเส้นให้ชัดเจนว่า พฤติกรรมแบบไหนที่เรายอมรับได้ และแบบไหนที่เราจะไม่ทน เช่น แม่บ่นเรื่องทั่วไปได้ แต่ถ้าแม่เริ่มด่าทอด้วยคำหยาบ หนูจะขอวางสาย หรือขอเดินออกจากห้องทันที การกำหนดขอบเขตแบบนี้คือการเคารพตัวเอง และเป็นการสอนให้คนในครอบครัวรู้ว่า เขาไม่มีสิทธิ์ล้ำเส้นเข้ามาย่ำยีจิตใจเรา เมื่อคุณเริ่มถอยห่างหรือเริ่มปฏิเสธ มารตัวร้ายที่สุดที่จะมาเล่นงานคุณคือ ความรู้สึกผิดครับ เสียงในหัวจะบอกว่าทำไมเราใจดำจัง พ่อแม่แก่แล้วนะ นี่คือกิเลสมารที่มาในรูปแบบของความดีจอมปลอม ให้คุณตั้งสติแล้วถามกลับไปว่า การที่ฉันปกป้องตัวเองไม่ให้เป็นบ้า เป็นเรื่องผิดตรงไหน ถ้าฉันป่วยตายไป ใครจะดูแลพวกเขา การรักตัวเองหรือ self-love ในทางธรรมไม่ใช่กิเลสครับ แต่คือพื้นฐานของการรักผู้อื่น ถ้าตะเกียงใจเราดับ เราจะไปส่องสว่างให้ใครได้ สังคมไทยชอบตัดสินคนจากภายนอกครับ ถ้าญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านจะนินทาว่าเราทิ้งพ่อแม่ หรือไม่เอาพี่น้อง ขอให้ใช้หลักโลกธรรม8ครับ มีสรรเสริญก็มีนินทา เป็นเรื่องธรรมดาของโลก คนที่นินทาเรา เขาไม่ได้มาจ่ายค่ายาแก้เครียดให้เรา เขาไม่ได้มาโดนทำร้ายเหมือนเรา คำพูดคนอื่นเป็นแค่ลมปากครับ ความสงบสุขในใจเราต่างหากคือของจริง พระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนเองและพึ่งธรรม ไม่ใช่พึ่งคำชมของชาวบ้าน
บางคนบอกว่า เดินหนีไม่ได้ เพราะต้องดูแลพ่อแม่ติดเตียง หรือยังต้องอาศัยบ้านเขาอยู่ ถ้าหนีทางกายไม่ได้ ให้หนีทางใจครับ คืออยู่ใกล้ แต่ใจไม่เกาะเกี่ยว ทำหน้าที่ดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำ เหมือนพยาบาลดูแลคนไข้ ทำด้วยหน้าที่ ทำด้วยความเมตตา แต่ไม่เอาคำบ่นด่ามาใส่ใจ
ฝึกมองว่าเสียงด่าเป็นแค่เสียงนกเสียงกา หรือมองว่าท่านเป็นผู้ป่วยทางวิญญาณที่น่าสงสาร การถอดใจออกมาเป็นผู้ดู จะทำให้เราอยู่ร่วมกับกองไฟได้โดยไม่ร้อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า การมีกัลยาณมิตร เพื่อนดี เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ หากครอบครัวโดยสายเลือดให้ความอบอุ่นไม่ได้ เรามีสิทธิ์แสวงหาครอบครัวทางวิญญาณครับ คือครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูง หรือกลุ่มคนที่เกื้อกูลกันด้วยความดี คนเหล่านี้คือญาติที่แท้จริงในทางธรรม พระพุทธองค์ก็ทรงสร้างสังฆะ ซึ่งเป็นชุมชนพี่น้องทางธรรมที่ดูแลกันดุจญาติ การพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี จะช่วยเยียวยาบาดแผลจากครอบครัวเดิมได้ การเดินออกมาเฉยๆ ยังไม่จบครับ ถ้าใจยังโกรธแค้น ยังผูกพยาบาท นั่นแปลว่าเรายังแบกพวกเขาไปด้วยทุกที่ การแก้แค้นที่ดีที่สุดในทางพุทธ คืออโหสิกรรมครับ อโหสิกรรมไม่ได้แปลว่ากลับไปดีด้วย แต่แปลว่า ฉันขอยุติเวรกรรมต่อกันเพียงเท่านี้ ไม่จองเวร ไม่แช่งชักหักกระดูก ปล่อยให้กรรมจัดการหน้าที่ของมันไป ส่วนเราขอเป็นอิสระจากความเกลียดชัง การให้อภัยคือการปลดปล่อยนักโทษ และนักโทษคนนั้นก็คือตัวคุณเอง แทนที่จะถามว่าทำไมฉันต้องมาเจอครอบครัวแบบนี้ ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบและบั่นทอนกำลังใจ ให้เปลี่ยนคำถามใหม่เป็น เหตุการณ์นี้สอนอะไรฉัน บางทีครอบครัวที่เป็นพิษ อาจเป็นครูที่สอนให้เรารู้จักความอดทน สอนให้เราเห็นโทษของความโกรธ หรือสอนให้เราเข้มแข็งจนสามารถยืนด้วยขาตัวเองได้ การพลิกมุมมองแบบโยนิโสมนสิการ คือการคิดอย่างแยบคาย จะเปลี่ยนกองขยะให้เป็นปุ๋ยบำรุงปัญญา ภารกิจที่สำคัญที่สุดของคนที่โตมาจากครอบครัวที่เป็นพิษ คือการเป็นคนตัดวงจร หรือ Cycle Breaker ครับ เราต้องสัญญาและตั้งสัจจะกับตัวเองว่า ความรุนแรง ความบ้าคลั่ง และความเจ็บปวดนี้จะจบที่รุ่นเรา เราจะไม่ส่งต่อพิษร้ายนี้ไปสู่ลูกหลานหรือคนรักของเรา เราจะใช้ความเจ็บปวดในอดีตเป็นบทเรียน เพื่อสร้างครอบครัวใหม่ที่เปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจ นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือครอบครัวเดิม สุดท้ายนี้ ผมอยากบอกคุณว่า ชีวิตเป็นของคุณครับ พระพุทธเจ้าชี้ทางให้เราเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไม่ใช่ผู้ทน ผู้เจ็บ ผู้จำนน การเดินออกมาจากครอบครัวที่เป็นพิษ ไม่ใช่การหนีปัญหาครับ แต่คือความกล้าหาญที่จะปกป้องจิตวิญญาณของตนเอง เพื่อให้เรามีลมหายใจเหลือพอที่จะทำความดีและสร้างประโยชน์ให้โลกต่อไป ขอให้คุณมั่นใจในเส้นทางแห่งปัญญานี้ และขอให้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง สวัสดีครับ